ผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับ บขสรอพี่จากปลายปากกาอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์
เสียงอยู่ใสเสียง รอรับกระเป๋า ยามเช้าของวันอังคาร กี่รถมาจอดเทียบชานหลายคันก็ผ่านบ่เห็น ตัวกันแทนน้อให้น้องรอมาสร้างเหตุเป็น คนคอยเจ้าผัดเว้าเล่นตายทั้งเป็นตะเวนส่องตา แนมแล้วอายกับบ่มาน้องรอท่าอยู่บ่ขอสอ บอกขอสอรอพี่ค่ะ สวัสดีครั้งค่ะ ฮู้ฮู้ แดนเซอร์เสียงอ่ะ ตั้งแต่แตร ตั้งแต่แตรเสียงรถมันจากเลือนสั่นสะเทือนหัวใจให้หมุนมอง บอกขอสายยังเศร้าน้ำตาหนองโทรบอกน้องให้มารอน้องก็มาตั้งแต่แตร ตั้งแต่แตรได้มาแทนน้องอายเสียงแต่รถตำใจใกล้ป่าตา นาฬิกามองดูแล้วมองหา น้ำตาพังโดนลอกให้นั่งคอ ใจเอ๋ยอันละเมืองก็เฟืองต้องหลงใจแค่มอน้องนี่รอท่าไอเวลาผ่านก็ไหลมา เฮีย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  แฟนน้องหรือเจ้านอนละแล้วลืมลงฉันบอกพี่รถบอกบุกที่อายเลยกายดอกอายบ่โล เฮีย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  คือมาโคงกับมาบองเก่าน้องนี่รอท่าเจ้ารออายนัดมา ออดเดือนห้าบุญพาป้ายับเดให้มารอคอยใช้แม่นเพื่อเอแม่นคนมาเอา รักกันเขาบอกขอสอกันที่หนึ่งใจคันหนึ่งคิดถึงบ่ห่างหายบ่ บ่เห็นชายคันที่สามแหลนกายน้องไปเลยโอ้ยหนัวมาลูกตอนเจ้าของเดออกมาเพ่ดอกลมทวนไอ้ได้นอสี่สวนอีนางนอกขอใส่เอาไม้น้องไม้ลงค่ะ
เฮ้ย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 
สังเดน้องนี่สังแล้วต้องเบาคนบ่แน่บ่จริงใจสร้างบ่ตายแทนเขาผู้พันดีผู้น้ออายเฮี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 ย ไก่ยังคอยยำแลงยำคำมาใส่คำให้น้องใจเศร้านั่งรอน้องอยากพอเสียดายฮักบอกว่าเจอบอกขอสอ รอดเออ ให้ตาวมา ในเด้ออายเออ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  น้องบอสซาวมาบนเวทีด่วนนะคะ บางตัวบอลบางตัวแห้งมาเชกเด้อบนเวที สดสวัสดค่ะ บขสรอพีกับผ่านไป ฝากผลงานเพลงใหม่ในเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจซอยเชียร์ซอยสนับสนุนให้ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้มาเชกไม่ทั้งเวที
Two, two.
บางโตคอยคอย บัดอีไม้ล่วงจนกูหีสวดเบิด โอ้ยก็มาฟังในเว้นทั้งหัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บางตัวแห้งเกินพิกัดบางตัวก็ค่อยจนว่าได้ยิน เออบ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นงานแรกค่ะเป็นงานแรกก็ค่อยปรับปรุง แม่อย่าดึงแห้งมันสิตกโอ้ยเนาะ <laughs> จะออนไลน์ ขอบคุณค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยเป็นงานแรกแหกหมานอีแม่เฮาเออเครื่องเสียงเวทีเฮาอาจสิยังบ่ทันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดแต่ พี่น้องก็มาให้กำลังใจโดยโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าทีมงานเฮาก็เต็มที่สุกรรมสุไฟอันใดบ่ดีกะติชมกันเขามาได้นะคะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาลัยจากบ้านด้อม เอส พี ด้วยนะคะบขสรอพีอ่าขอบคุณพี่อุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้จากไสแน่ อ่าอันนี้ The เอส พี ขอบคุณนะคะ <laughs> โอ้ยจักผู้ใดดอกภาษาอังกฤษข่อยอ่านบ่ออก <laughs> ใส่ละผู้บ่าวข่อยบัดเนี่ย ฮะ เอาเจ้าเบิ้งบ่ทันพ่อตาติเมื่อกี้นี่ เบิ้งบ่ทันคักบ่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องที่เขามาที่หลังพร้อมคือน้องไทยสกลเฮา ค่ะ
Two.
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดบอกขอสอรอพี่และก็อีกหนึ่งผลงานเพลงเพลงสาสาจากแพรวพราวและก็สั้นวงศธรกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสร้างเท้านาจัดให้ในช่วงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากลูกสาวน้องไม้วรัญญาด้วยนะคะ
Check two อีกสักหนึ่งรอบนะครับผม ผลงานเพลงช้างเท้าหน้าครับ ขอบคุณครับ แม่นฟ้าสิปีนแผ่นดินสิงายขอตายห่วงเจ้า สิฮักจนฮอดเบื่อเท่าสิดูแลเจ้า ยุงบ่ให้ตายขอบคุณครับ ไล่บ่ให้ตอมอายสิถนอมปานแก้วดวงใจ ศาสตร์นี้สิบ่หักไผ เบิดขัวหัวใจ ให้เจ้าคนเดียว
ขอบคุณเด้อจ้า ที่ยังอุตส่าห์มอบใจหาจริง
ครับผม
เป็นภูมิคุ้มกันให้กับผู้หญิง ที่ต้านแรงช้ำจนใจ เหี่ยว ขอบคุณนายเล ที่ยังเต็ม ห่วงใยแลเลี้ยว ให้กับหญิงตัวคนเดียวที่เคยโดดเดี่ยวบนเส้นทางเอา
ไอสิเป็นสร้างเท้าหน้าให้น้องลาเป็นสร้างเท้าหลังสิฮักเจ้าจนฟ้าเพพังจนแผ่นดินมางแยกทางสองเฮา
สิเสือได้สำนัก สัญญาได้ จะมีแค่เรา
สิจับมือจนฮอดมือเท่าสิขอเคียงเจ้าทุกเส้นทางฝัน
เป็นฟ้าสิปีนแผ่นดินสิงายให้อายเคียงนาง เป็นทั่วลงจอดกระสังสิขอเคียงข้างบ่ห่างจากกัน
อายสิเป็นเงาขออยู่ข้างเจ้า จนชั่วนิรันดร์ หัวใจอายพร้อมยืนยัน เจ้าคือความฝันของใจที่รอ วันนี้ใส่ชุดลิเกด้วย เดินด้วยเปรียบเสมือนว่าออกกำลังกายไปในตัวครับขอบคุณด้อม เอส พี มากๆครับขอบคุณครับขอบคุณในไลน์ด้วยครับ
ขอบคุณจากทีมงานตำนานโกอินเตอร์นะคะบอสเอบอสบอยแล้วก็มาดามไก่นะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มา ไอสิเป็นสร้างเท้าหน้าให้น้องลาเป็นสร้างเท้าหลังสิฮักเจ้าจนฟ้าเพพังจนแผ่นดินมังแยกทางสองเฮา
สิเสือได้สักได้ สัญญาได้ จะมีแค่เรา
สิจับมือจนฮอดเมื่อเท่าสิขอเคียงเจ้าทุกเส้นทางฝัน
เป็นฟ้าสิ นแผ่นดินสิงายให้อ้ายเคียงข้าง เป็นทั่วลงจอดกระเสืองสิขอเคียงข้างบ่ห่างจากกัน
อายสิเป็นเงาขออยู่ข้างเจ้าจนชั่วนิรันดร์หัวใจอายพร้อมยืนยัน เจ้าคือความฝันของใจที่รอ หัวใจอายพร้อมยืนยัน เจ้าคือความฝัน ของใจที่รอ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ บางที เอฟ ซี ก็บอกว่า
โอ้โห
ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยในกลุ่มปิดด้วยนะจ๊ะ
ฟาดเครื่องเอคือหลายเทมอนี่มันคือกองกฐินแถบุนี่ <laughs> เอ
ชุดลิเกใส่วันเดียวใส่วันเดียวนะครับผมขอบพระคุณครับผม
อ เอาใส่มือเดียวจะในสุริเกมืออื่นเพิ่นสิมีมาไล่สุริเกให้อีกอยู่นั่นน่ะ
ครับ เอ่อไปวันที่สิบสี่เลยครับผม
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้ใครว่างตามไปด้วยครับผมยโสธรครับ
ป้าโทรให้จังไดเนาะบัดนี้
อีกหนึ่งผลงานเพลงมาเลยครับผมครับตามมาเลยครับขอบคุณรางวัลน้ำใจจากบ้าน เอส พี พลังรักด้วยนะครับขอบคุณ ทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าซื้อบัตรเข้ามารับชมด้วยนะครับ คุณแพรวพราว
สองคำหนึ่งคำสัญญา
ครับผม
เคยบอกน้องว่า สิพาน้องยาง เริ่มต้นกันด้วยความหวัง แต่ก็หวัง ด้วยความเป็นจริง ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้า แต่โชคชะตา ยังอยู่บน ดิน
ก็หล่นฝนกระริน
ก็ร่น ฝนก็ริน หรือเพื่อนได้ยิน ก็เลย
นั่งเศร้าคือคนสิ้นหวัง อยู่ลำพัง ในความมึน เมา หากคนข้างกายยังเป็นเจ้า ก็ยังคงเศร้า กล้าว่าว่าบ่ สวงแพรวพราวว่าไง
แยกรักวางทาง ช่วยกันค่ะ
และร้องคีย์ผู้หญิงซะด้วย ข้างหน้าเพื่อนเป็นคนควง ไปโลดเดลา
ลา บ่ต้อง
บ่ต้องห่วง อย่างควงกับคนที่เสียนทาง มาครับผมพร้อมกัน
สำนีลา ลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จม เอ้ยมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พา น้องยาง
ขอบคุณรางวัลแรงเชียร์แรงใจด้วยจากบ้านเอสพีแล้วก็บ้านแสงทองนะครับทุกคนครับวันนี้ผมดีใจมากๆเลยครับถือว่าผมเป็น สมาชิกใหม่ที่เริ่มต้นในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ ขอให้ทุกคนเดินก้าวไปกับเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเจออะไรแต่ผมสัญญาว่าเราจะสร้างผลงานให้เต็มที่ที่สุดครับผม ขอบคุณครับเป็นกำลังใจกับแพรวพราวแสงทองด้วยเด้อ
จะไว้สมีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่ขมบ่จมอีหยัง ระหว่างทาง ให้มีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอายที่พาน้องยาง
มาส่งเจ้าได้ แค่ครึ่งทางโชคดีเด้อนาง สมหวังที่ปลายฟ้า ขอบคุณนะครับผมขอบคุณแรงเชียร์แรงใจกับแพรวพราวแสงทองในการเปิดฤดูกาลครั้งนี้ด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องชาวสกลนครครับขอบคุณพระเจ้าวาดขอบคุณสถานพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจมาได้น้ำใจที่มอบให้กับสมาชิกวงแพรวพราวแสงทองทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆเนาะกำลังใจจากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงที่พี่น้องมอบให้ในมือนี้นะคะ
ครับผม
ฮะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
เอาจังไดก็เอานี่มันหลายนี่
ถ่ายรูปทุกท่านเลยนะครับมา
โอ้ยเนาะ
ทุกท่านชาวสกลนครครับขออนุญาตถ่ายรูปนำด้วยครับผม มาครับเดี๋ยวเรานั่งดีกว่านะเห็นทุกคนเลย
ใช่ค่ะอ่ะ
ร้องไปด้วยรับรางวัลไปด้วยนะวันนี้
อ่ะยืนก่อนแล้วค่อยนั่งนะคะโอเค โอเคค่ะ
มาครับ
มา
ทุกท่านยิ้มหวานๆนะเห็นทุกคน
เอาเลยค่ะ
เราเราต้องนั่งครับที่รัก
โอเคครับบูทีรักวสัน
อ่ามา
อ่า ขอโทษขออภัยข่อยก็บ่ได้ซ่อมใส่ขี้นักดนตรีเกิดมันโอ้ย
และ และเน้นมาคีผู้หญิงด้วย
เอขอเสียงคอนเสิร์ตหน่อยเร็ว
ขอเสียงคนมีผัวแต่ป๋าผัวมาหน่อยเร็ว อันนี้ดังกว่าเยอะเลย
เอ อ โอเค